วันนี้นะครับบ้านสวนน้องปริญมะปรางนะครับ ก็จะนำเสนอวิธีการ เพาะผักหวานนะครับ ก็จะเริ่มจากกระบวนการก็คือ เม็ดผักหวานที่สุกพร้อมที่จะทำการเพาะนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับ สุก นะครับเต็มที่นะครับ ทีนี้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการ ล้างนะครับ ก็จะมี อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือตาข่าย เป็นถุงที่เราหาซื้อได้ตามร้าน นะครับ เกษตร ทั่วไปนะครับ ก็จะมีลักษณะของ เป็นเชือกไนล่อนนะครับ ตา ก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ พอที่เม็ดผักหวานจะไม่เล็ดลอดออกไปนะครับ อย่างที่สองก็คือจะเป็น มุ้งนะครับ มุ้งสีฟ้าหรือมุ้ง นะครับ ตาทีนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นของการล้างที่ละเอียดยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่จะเสริมก็คือจะมีถุงมือถุงมือยางนะครับ เพราะว่า เม็ดผักหวานก็จะมี สารตัวหนึ่งที่ทำให้มือนะครับ เราจะคันจะแสบ นะครับ ถุงมือแล้วก็จะมีน้ำยา นะครับ น้ำยา ล้างจานยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่จะช่วย นะครับทำความสะอาด เม็ดก็จะมี ตะกร้านะครับ ที่เราจะเอาหลังจากขัดล้างปุ๊บก็จะมีตะกร้าหลายๆใบ แล้วก็มี กระมังนะครับ มีที่ใส่ เม็ด นะครับ ใส่เปลือกนะครับ ที่เราเก็บออกนะครับถังน้ำที่จะทำการล้างทำความสะอาด นะครับ แล้วก็จะมี ก็จะเป็น ตะแกรงนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับกระบวนการสุดท้ายคือการ ผึ่งลมนะครับ เพราะจะระบายอากาศได้ดีนะครับ กระบวนการแรกนะครับ เราก็จะเอา เม็ดผักหวานที่สุกนะครับ ใส่ในถุง นะครับ ใส่ในถุงที่เราจะทำการขยี้ นะครับ นิดนึง ก็ประมาณนะครับ ประมาณ ที่เราจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เอาเยอะเกินไปนะครับ ก็จะทำการ คลึงนะครับ กับพื้นซีเมนต์ก็ได้นะครับ พื้นซีเมนต์ ที่บ้านเรามีนั่นแหละนะครับ พื้นซีเมนต์ ถุงมือก็ ป้องกัน การแสบนะครับ เพราะว่า เม็ดผักหวาน มีความเป็นกรดนะครับ แล้วก็จะคลึงนะครับ กด แล้วก็ขยำไปในตัวนะครับ ไม่ต้องใช้แรง เยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวเม็ดข้างในก็จะแตก คลึงให้ตัวตะข่ายกับเม็ดผักหวานแล้วก็พื้น นะครับ สัมผัสกันแล้วเขาก็จะเปลือกก็จะร่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเอาเปลือกออกก่อน ถ้าเม็ดผักหวานที่สุกนะครับ เต็มที่นะครับเขาก็จะร่อนง่าย อันนี้เป็นพื้นกระเบื้องก็จะลื่นนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นพื้นซีเมนต์ที่ไม่ได้ขัดหยาบอะไรก็ จะช่วยในการขัด การคลึงได้ง่าย เราก็จะได้ เม็ดผักหวานที่เปลือกหลุดร่อนออกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เม็ดไหนที่เปลือกยังไม่ร่อนนะครับเราก็จะบีบีนิดนึง นะครับก็จะได้ ร่อนเปลือกนะครับเราก็จะแยก ส่วนที่เป็นเม็ดนะครับ เปลือกนะครับแล้วก็ ทิ้งใส่ภาชนะต่างหาก ก็จะแยกง่ายนะครับ ส่วนที่เราจะไม่ใช้ ส่วนที่ได้ก็จะเป็นเม็ดนะครับที่เราร่อน เราจะได้หน้าตานะครับเม็ดที่ ร่อนเบื้องต้นก็คือเปลือกออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะ เข้าสู่การ ขัดอีกรอบนึงนะครับ คลึงเบานะครับ จะคลึงเพื่อให้เนื้อ นะครับที่ติดกับเม็ดเขา ร่อนออก ก็จะล้าง แล้วก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็น ขั้นละเอียดยิ่งขึ้น เหมือนเดิมครับ คลึงพลิกกลับไปกลับมานะครับเผื่อบางที การคลึงไม่รอบเม็ด มันก็จะไม่สะอาด ก็จะล้างนะครับ เม็ดที่ได้ก็จะ ร่อนนะครับส่วน เม็ดไหนเนื้อยังนี่เยอะอยู่ก็ จะขัดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ โอเค เราจะล้างนะครับ ลักษณะเม็ดนะครับ ที่เนื้อหลุดร่อนแล้วนะครับก็จะ มีลักษณะแบบนี้นะครับได้แล้วนะครับประมาณนี้ได้แล้ว นี่เม็ดนะครับลักษณะเม็ดที่เราล้าง ถือว่าสะอาดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะ เอามาปรุง นะครับ ผึ่งร่มนะครับผึ่ง ให้ลมผ่านนะครับไม่ได้ผึ่งแดด นะครับ เราจะผึ่งประมาณ2นะครับ2 ถึง 3 วันก็ได้นะครับแต่ว่าผึ่งลมนะครับเพื่อให้แห้งที่สุดแล้วเราก็จะไปสู่กระบวนการของการนำไป เพาะนะครับกระบวนการที่จะให้ งอกให้เกิดรากนะครับ อันนี้คือกระบวนการนะครับการล้างเม็ดผักหวานเพื่อเข้าสู่กระบวนการเพาะเมล็ดของบ้านสวนปริญมะปรางนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะครับกระบวนการที่เราจะทิ้งไว้สัก3วันนะครับผึ่งลม3วันแล้วจะไปดูกระบวนการในการงอกต่อนะครับในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ